สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเย็นเลยนะคะ ติดภารกิจ มาดูสิคะวันนี้มีคำว่าอะไร พี่ซาร่ามีคำว่า symptoms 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 แปลว่าอาการนะคะ อาการ มาดูซิว่าเขาใช้คำนี้ในประโยคว่ายังไงนะคะ What are your symptoms? What are your symptoms? คุณมีอาการยังไงบ้าง คุณมีอาการยังไงบ้าง ส่วนใหญ่แล้วใครจะถามเราคะนี่ ก็คงจะเป็นแพทย์นะคะ แพทย์พยาบาล นักบำบัดหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพทั้งหลายนะคะ What are your symptoms? คุณเป็นยังไงบ้างอะหรือคุณมีอาการเป็นยังไงบ้างอะนะคะคำตอบง่ายๆนะคะ I have a sore throat and running nose. I have a sore throat and running nose. คงจะเป็นอาการไข้หวัดนะคะนี่เออฉันมีอาการคือเจ็บคอแล้วก็น้ำมูกไหล คงจะเป็นการเป็นไข้หวัดนะคะคือเป็นหวัดนั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะ What are your symptoms? I have a sore throat and running nose. What are your symptoms? I have a sore throat and running nose. คุณมีอาการเป็นยังไงบ้างอะเออฉันรู้สึกเจ็บคอแล้วก็ขี้มูกไหลด้วยน้ำมูกไหลนะคะวันนี้ก็เป็นอาการของคนไม่สบายเนาะส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่ได้ใช้กับต่างชาตินะคะ เขาถามว่า What are your symptoms? I have a sore throat and running nose. I have a backache. I have a headache. I have a stomach ache. ก็บอกไปตามอาการนะคะวันนี้พี่ซาร่าก็มีคำง่ายๆ ประโยคง่ายๆเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากต้องการอยากจะคอมเมนต์อยากจะแนะนำนะมันเป็นอะไรที่เป็นช่องทางที่มาพบเพื่อนๆทุกๆวันนะคะ มีสาระเกี่ยวกับภาษาอังกฤษง่ายๆ มาฝาก วันนี้ก็มานั่งหน้าบ้านค่ะ หัวปลีวันนี้ก็ตั้งใจจะแกง <laughs> จะแกงเมื่อได้ที่ก็คงอีกอาทิตย์2อาทิตย์ พบกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ